เนี่ยคิดว่าการกินเจได้บุญไหม
อืม หนูคิดว่าสำหรับคนที่เชื่อเนาะ
อืมอืม
ก็ ก็ เวลาใจเราอะรู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วมันเป็นเรื่องดีเรารู้สึกว่ามันเป็นการให้หรือว่า
สบายใจ
อ่าสบายใจ
เป็นเรื่องที่ดี
เป็นเรื่องที่ดีก็คือเหมือนได้บุญอะเนาะ
ถูกต้อง โอเค
อืมแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรอย่างอย่างแอมเนี่ยค่ะแอมเป็นคนไม่ได้เชื่อ
อ่ะชัดเจน
รู้สึกว่าจริงๆแล้วเรากินกินอะไรพวกเนี้ยเพื่อประทังชีวิตอะ
นี่ถามจริง
ไม่ค่ะอยากกิน <laughs> ก็ก็คือมนุษย์มีความอยากยังอยากที่จะกินคือเรายังไม่ถึงขั้นว่าแบบเราไม่เลือกกินอ่ะเราแบบเราเห็นว่ามันหอมเอ้ยมันหอมเราก็อยากกิน
อ่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็แต่ไม่รู้สึกว่าบาป
น่ะ
เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนไปฆ่าเขาเองอะ
นาน
อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่ง
เราปิดตาแล้วชี้เอาตัวนี้
เออใช่อาจจะเป็น
ครับ
เออใช่
อย่างนั้น
ดีจริงใจ
ไหมก็คือสรุปแล้วคือเราลองคิดดูว่าพระพุทธเจ้าอ่ะท่าน เคยอันจริงเคยเคยพูดให้ฟังหลายรอบเหมือนกันพระพุทธเจ้าไม่ได้กินเจ
อืม
ครับ
อืม
ครับ
พระพุทธเจ้าไม่ได้กินหมู
ครับ
อ๋ออ่า
พระพุทธเจ้าไม่ได้กินไก่
ครับ
ครับ
พระพุทธเจ้าไม่ได้กินผัก
ไม่ได้กินผัก
อืม
พระพุทธเจ้าฉันอาหาร
เพียงเพื่อ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านได้มาเนี่ยก็ถ้าเราเคยเห็นว่าเป็นพระแบบโบราณโบราณเนาะทุกวันนี้ก็ยังมีพระวัดป่าเขาจะอาหารทุกอย่างมาคลุกรวมกันให้หมด
ใส่บาตรอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ทั้ง ข้าว
ขนม
แกงเขียวหวานโอ้โหดูดีดูดีขนมหวาน
ใช่ ขนมหวาน
ใช่
ผลไม้
ทองหยิบทองหยอด
ครับ
ขนมชั้น
อ่า
หลอดช่อง
ตอนบวชผมโดนไปอย่างเงี้ยมื้อหนึ่ง
อ่า น่ะ
พี่บีก็น่าจะโดนอยู่
อะไรเงี้ยคลุกแล้วแล้วไม่ใช่มาวางเฉยๆนะคลุกรวมกัน
อืม
เพื่อให้ไม่ให้ยึดติดกับรสชาติของอาหาร
รสชาติใช่ใช่ใช่
ครับ
อ่าแล้วก็ฉันเข้าไปรวมๆกัน สุดยอดทำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะแค่สองอย่างบางทีก็แบบว่าไม่
อ่า
เอออ่านั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ได้สนใจว่าอันนั้นมันคือเนื้อคือหมูคืออะไรเงี้ยไม่รู้แล้วใครให้อะไรมาต้องภิกษุต้องทำตัวแบบไม่เรื่องมาก
ได้แล้ว
ใช่ครับอยู่ง่ายกินง่ายฉันง่าย
ถูกไหม เออใครให้อะไรมาก็ฉันเข้าไป
อืม
นั่นแหละจะตายไม่ตายอีกเรื่องนึง
ครับ
อ่ะพูดจริงเพราะว่าทุกวันนี้คนไม่ได้คิดว่า เราจะถวายภัตตาหารอะไรกับพระดีบางทีถวายตามที่ตัวเองต้องการ
อ่า อ่าเหมือน
อืม
เช่นเช่นเช่นฮะไอชอบอะไรไม่เท่าไหร่เช่นเออเออหลวงพ่อครับผมเจอบ่อยผมอยู่หลวงพ่อบ่อยหลวงพ่อครับพอดีวันนี้ครบรอบวันตายแม่ผม
เราชอบอะไรอย่างเงี้ย ว่า
อ่า
อืม
แม่ผมชอบกิน มากเลยครับ อะไรสักอย่าง
อ่
อ่า
อ่า
า
อ่าเช่นทุเรียน
โอ้โหหนักเลย
อ่า
อ่าสมมติแม่ผมชอบกินทุเรียนด้วยความหวังดีเรารู้สึกว่าเราอยากถวายพระเพราะว่าเฮ้ยมันครบรอบวันตายของพ่อเราของแม่เราแล้วแบบรู้ว่าแม่เราชอบกินแบบนี้เราก็อยากถวายพระแต่พระกินได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องนะ
ครับ อ่า อ่า
อืม
อืมมันดูนิดนึงแต่เอาว่าสรุปแล้วเนี่ยเออพระสังฆราชก็เพิ่งสอนบอกว่าการกินเจ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะได้บุญ
อืม
การกินเนื้อก็ไม่ใช่ว่าจะได้บาป
ใช่
มันขึ้นอยู่กับเจตนาความบริสุทธิ์ใจของเราว่าเรากินเพื่ออะไรเรากินเพื่ออยู่หรือว่าเราอยู่เพื่อกิน ใช่ไหม
เอ๊ะขอคิดขอคิดแป๊บนึง
อันนี้อยู่เพื่อกิน ใช่ไหม ไม่ไม่เราเป็นคนปุถุชนคนธรรมดาเรามีความอยากเราชอบเฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อยเราก็เลือก
อ่า เรายังมีกิเลสอยู่นะ
เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเราก็ต้องกินแบบเฮ้ยเราอยากกินเนี่ยเขาบอกเฮ้ยตะกี้บอกเนื้อ เอ ห้า มายังแบบ
กินค่ะ
ยังคิดเลยอ่ะ
กิน
ใช่ไหมมันเรื่องธรรมดา
แล้วเอห้าวากิว
ถึงถึงหนูจะเป็นคนไม่ชอบกลิ่นเนื้อเนาะแต่ว่าถ้ามีโอกาสจะอ่ะ
อ่ะก็สักทีก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้นั้นคือเหมือนกับว่าเขาเรียกไงเจตนาของเราอ่ะมันไม่ใช่เพราะว่าเจตนาคือเราการกินอาหาร
จริงจริงจริงเกี่ยวเกี่ยว
อ่า
เออประมาณนั้น
อ่ะ
อย่าอย่าไปคิดว่าเรากินเจเราจะเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกล่าถ้ากินเจแล้วเบียดเบียนคนอื่น
นั่นสิ
อ่า
ก็ไม่โอเคนะ
เงี้ย เออสมมติไปแล้วแบบไม่ได้ยังไงฉันก็ต้องกินเจแล้วคนอื่นเดือดร้อนไปด้วยเนี่ยมันก็ไม่ถูกถูกไหมหรือแบบถ้าฉันกินเนื้อฉันไม่แคร์คนอื่นเนี่ย
อืม
จะกินอ่ะแล้วคนอื่นเขาไม่กินเนื้อแล้วเขาไม่ชอบกินเนื้อ
ถูก
แล้วไปบังคับให้เขากินมันก็ไม่ถูก
ลำบากอีก
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเอาแบบสบายๆกินอะไรก็ได้
เออ
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ค้านคนกินเจนะต้องบอกอนุโมทนาด้วยถ้าใครทำได้เฮ้ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ขึ้นอยู่ว่าวัตถุประสงค์เขาคืออะไร
ดี ใช่
เนี่ยถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาอยากกินเจแล้วเขาได้บุญเนี่ยอันนี้ต้องทำความเข้าใจใหม่นิดนึงแต่มันอาจจะได้บุญอย่างในกรณีที่น้องแอมว่า
อ่าใช่ มันต้องปฏิบัติด้วยไง
ใช่คือน้องแอมเขาว่าเขาบอกว่าเขากินแล้วแบบเขาเกิดความสบายใจความปีติว่าเฮ้ยเขาได้ช่วยตั้งหลายชีวิตอ่ะเฮ้ยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเราควรอนุโมทนาแล้วใครกินเจเนี่ยจะพบว่า
สบายใจ ใช่
สุขภาพดี
ใช่ครับมันกินแต่ผักไงแต่ผมผมแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่จะกินเจคุณหลีกเลี่ยงนะของมันๆนิดนึงมันเสียสุขภาพจริงอ่า
ถูกไหม ถ้าคนที่กินถูกเนี่ยดีต่อสุขภาพการขับถ่ายดีอะไรดีดีหมดเลยซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้ากินเพื่อสุขภาพเนี่ยเฮ้ยโอเคเลยเออดีเลยอะไรเงี้ยก็แยกแยะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเนาะคือไม่ได้ค้านนะถ้าใครกินได้ก็ก็เอาเลยตามสบาย
ใช่ครับ ถูก ครับ ถูกฮะ กิน ถูกถูก
ใครไม่กินก็ไม่ค้านอีกก็แล้วแต่
ครับ
เนาะ